นี่คือหาดใหญ่ที่คนทั่วไปไม่ทำ ถ้าแกดูแกจะรู้แง่มุมต่างๆว่าหาดใหญ่นั้นบันเทิงกับคนแบบเราแค่ไหน
โอเค ออกจากสุวรรณภูมิแล้ว
ฉันจองตั๋วไว้เรียบร้อย
เออ
หาดใหญ่เนี่ยอยู่จังหวัดสงขลาเป็นหัวเมืองใหญ่ของภาคใต้เลยนะ
เดินทางจากกรุงเทพไป หาดใหญ่ถึงเที่ยง เชี่ยโรงแรมสองร้อยเลยเหรอ โอเค ตอนนี้เราถึงหาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อย แต่เพิ่งรู้ว่าสนามบินแม่งไม่ได้ไกล ไม่ได้ใกล้โรงแรมเลย ใกล้จากตัวเมืองประมาณ สิบห้า กิโล กำลังคิดว่าเราจะใช้บริการของเอ่อแท็กซี่ดีกว่า
เล่ามาลองใจคนหาดใหญ่กัน
เอ่อ how much how much go to หลีเป๊ะ ฮะ
ไปสตูลแปดร้อย
How much go to หาดใหญ่อ่าหาดใหญ่ Signature Hotel อ๋อ two อ๋อ this โอเค งั้นแท็กซี่คันหนึ่งครับ <laughs> คนไทยหน้าตาไม่ไม่เหมือนคนไทยเหรอ Signature อ่าโอเค โอเค let's go
ก็ถือว่าเจ๋งนะราคาเขาเขียนตรงตลอดนะ
โอเคครับ โอเค
แก๊ปสองร้อยยี่สิบแท็กซี่สองร้อยห้าสิบเออ
ทีนี้มาอยู่กี่วันนะครับ
แต่หาดใหญ่น้ำไม่ท่วมใช่ไหมครับ ไม่เคย
หาดใหญ่ไม่ท่วมนะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าแถวไหนนะพี่
เอ่อตรงนี้มอหาดใหญ่เนาะ
reception อยู่ไหนครับ โหเขาไม่เผื่อคนข้อเข่าเสื่อมเลยเหรอ จริงเหรออ๋อไปไปไป
ฉันจองผ่าน Traveloka มานะ
ยี่สิบสองท่านครับ ครับผม ห้องหนึ่งยี่สิบสองคนได้เนาะ ไม่ได้หรอก <laughs> ผมคนที่นี่นี่ ผมคนนั้น
นี่ไม่ใช่แล้ว
มาทีแล้วผม
เขาต้องกระเบิดถ้าคนที่นี่ต้องกระเบิด
กัมเบอร์ มีผีไหม กุ๊กกุ๊กไม่มีชัวร์นะ ไม่มีชัวร์นะ ดึกๆพี่เล่นผีถ้วยแก้วได้ไหม
ได้เล่นกับแม่เลยค่ะ
ฉัน ฉันมาคนเดียวแล้วฉันไม่มีแผนเลย
ไปตลาดกิมหยงนะครับ ด้วยมอเตอร์ไซค์สี่สิบบาท ลงมาจากโรงแรมปุ๊บมืดเลย ฝนยังไม่ตกใช่ไหมพี่ ตำรวจเข้มนะ ครับ
ใครมาหาดใหญ่แกช่วยใส่หมวกกันน็อก save ไปพวกพี่แก๊ปเขาด้วยนะ แต่ไฟแดงที่นี่ไม่ save กูไม่ save กูเลย ถ้าใครมาหาดใหญ่แกจำไว้ตรงนี้ไว้ใช่แกกำลังจะโดนอะไรบางอย่างพร้อมโอ้โห เขาบอกว่าใครที่มาหาดใหญ่ต้องถามหาแมนดาริน
ดารินนี่อยู่ตรงไหนพี่ อ๋อ อ๋อทางนี้เหรอ อ๋อโอเคโอเค
ผู้ชายหาดใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ล้วนรู้จักแมนดารินนี่คือตลาดกิมหยง
ครับขอบคุณมากครับ ครับ อะไรที่นักท่องเที่ยวมากิมหยงเราซื้อเยอะสุด
เกาลัดเม็ดมะม่วง
ครับสวัสดีครับแต่เม็ดมะม่วงมันต่างกันยังไงอะมันมีตั้งหลายแบบ
ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่
ตลาดกิมหยงนะครับ เป็นตลาดของเมื่อกี้ผมถามแกร็บแล้วเขาบอกคนหาดใหญ่ไม่เดิน แต่เป็นนักท่องเที่ยวเดิน
มันเป็นของฝากจากทางมาเลทางรอบๆอย่างเงี้ย
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่แล้วก็ coconut ได้นะ
อ่า อ๋อเป็นลูกอมเหรอ
ไม่ละ
อร่อย โอเคครับผม
ทำได้ค่ะ
อ่า หวยงวดหน้าออกอะไร หวยงวดหน้าออกอะไร
พลันพรื้บอกว่าถามได้อะ
ไม้สตรอเบอรี่กรอบอะไรก็มี
เดินหามานานมาก พี่หาซื้อไอ้นี่ เม็ดมะม่วง พี่หาไม่ได้เลยตลาดเนี้ยไม่มีเม็ดมะม่วงขาย
เนี่ยค่ะเม็ดมะม่วงเอาสักสองโลสามโลไหมพี่
พี่ พี่เครียดมาก ไหนมะม่วง
เนี่ยค่ะเม็ดมะม่วง
อืมเม็ดมะม่วงแถวบ้านพี่อันเท่านี้
อ๋อ
ฉันเลยถามว่าทำไมร้านชื่อนี้
ก็น้องน้ำเหรอครับ
ไม่ใช่ครับของน้ำอดีตอดีตอดีตครับ
อดีตน้องน้ำ
ใช่ครับ
โอ้โหเศร้าเลย
ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
น้องน้ำไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วครับ หาคนใหม่อยู่
อ๋อแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดได้ถ้าได้คนใหม่นี่ก็จะเปลี่ยนชื่อไหมครับ
ไม่เปลี่ยนแล้วครับ
เอาไม่เปลี่ยนเนาะ
จะมีเมียหลวงคนที่หนึ่งเมียหลวงคนที่สอง
อ๋อ
นี่กูต้องใช้ชีวิตอยู่กับคนแบบนี้ใช่ไหมโอ้ย
ใช่หรือเปล่า เม็ดมะม่วงเจ้านี้เม็ดใหญ่อะขอชิมสักชิ้นได้ไหม
ได้ค่ะสักสองเม็ดสามเม็ดก็ได้ค่ะเอาเลยค่ะ
เอา เม็ดเดียว เฮ้ย
ใครอ่ะ
ใช่และตอนนี้ชาวตลาดเขาเตรียมเล่นฉันแล้ว
ฮะ ไปไหน พี่เป็นใคร ไม่พี่เป็นคนมาเลนะ เป็นตลาดของฝากเลยนะครับเหมือนมาเดินแล้วก็เลือกของที่เราคิดว่าเราจะซื้อกลับไปเพราะว่าของแบบนี้มันไม่สามารถหาซื้อในห้างได้นะมันเป็นของนำเข้าบางอันก็ไม่ได้มีแบรนด์
ในตัวเมืองหาดใหญ่ให้แกเน้นเดินนะอุ้ยมันฟินมันชิลและฉันนี่ทำการบ้านนี่ฉันรู้ดีมากต้องไปไหน
ไปไหนต่อดีอะ ไปนวดเท้าก่อนครับผม อ๋อได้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 หาดใหญ่นี่เป็นจังหวัดที่ตึกสูงเยอะนะครับแล้วก็ถ้ามาตรงเนี้ยโซนเนี้ยเดินเล่นสบายเลยแต่ว่าที่จอดรถไม่ค่อยแนะนำที่จอดรถน้อยโอเคฉันเห็นร้านนวดแล้ว นวดฝ่าเท้าครับ เท่าไหร่ครับ
นี่เป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่เท่าไหร่อ่ะราคา อ่านวดจ้านวดจ้าอ่า
ปิ่นกาเจียงไหม
ดึงได้ครับ
ร้านนวดหาดใหญ่เนี่ยอันดับต้นๆประเทศไทยเลย
จังหวัดที่นักท่องเที่ยวจีนเยอะนะครับคนมาเลเยอะดังนั้นการที่จะมีนวดธุรกิจร้านนวดเนี่ยผมว่าโอเคถ่ายรูปเหรอมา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 ระวังรถโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับระวังโอ้
งั้นฉันเปิดเลยแล้วกันนะแมนดาริน
อ๋อทางนี้เหรอ
บรรยากาศตอนนี้เหมาะกับการลุนพุ่งลุ่งคอนมากมันเป็นเหมือนร้านซักผ้าแล้วก็เป็นโรงแรมเว้ยแล้วก็มีบันไดแล้วก็มีเครื่องซักผ้าอยู่เครื่องเดียวซักผ้าครึ่งชั่วโมงห้าร้อย แล้วมึงดูห้องที่กูเข้าข้างบนเป็นหิ้งพระที่ไม่มีพระไม่มีอะไรเลยคันว่ากูจะหนีไปหลบในห้องน้ำมึงห้องน้ำไม่มีประตู
ไม่ต้องรอกูนะ เออ กูมาถึงแล้วนะเชี่ยเหนื่อยชิบหาย
มาเมื่อไหร่พี่
อะไรนะครับเพิ่งถึงเมื่อตอนเที่ยงนี้เองครับ แล้วก็เพิ่งลงจากแมนดารินด้วย
เอาละรีบไปเหอะรีบกลับโรงแรม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไป ฝนตกนานยังเนี่ย
เพิ่งตกเมื่อกี้เลยพี่
อ๋อเพิ่งตกเหรอ อ๋อ คนเยอะใช่ไหม
หลังจากที่ฉันทำศึกที่แมนดารินฉันก็เอ่อขอตัวไปนอนสักสองชั่วโมง
เปียกชุ่มเลย โอ้ย ฝนหยุดตกแล้วครับ ก็อาบน้ำไปหนึ่ง หยด โอเค แกร็บมารับแล้ว
ฉันใช้แก๊ปตลอดเลยอะนะช่วงเนี้ย ฉันยกให้เลยหาดใหญ่เป็นจังหวัดที่สายบันเทิงติดหนึ่งในสามของประเทศ จังหวัดนี้แกไม่ต้องรีบนอน เพราะการนอนเป็นเรื่องของเด็ก ทุกตอกซอกซอยของหาดใหญ่ไม่มีคำว่าเหงา มีแต่คำว่ามามะมามะมานี่เร็ว คนที่นี่โคตรชอบปาร์ตี้เลยอะนะ ถ้าใครเป็นสายคราฟหรือว่าสายสุราชุมชนนะ แกต้องมาที่ร้านมหาชน เป็นร้านที่ตกแต่งเหมือนร้านยาจีนสมัยก่อนนะนำของเก่ามาประดับ
ของคราฟต์เบียร์นะครับ ตอนนี้ก็สามทุ่มเพิ่งเริ่มต้น อันนี้เป็นสงขลานะครับ เป็น ไอ พี เอ ก็ กลิ่นดีจัง มวลก็สีก็เป็น ไอ พี เอ นะฮะ
character เบียร์ที่เนี่ยมันชัดเจนมากเลยนะ
โอ้
เข้ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้มันแถวไหนอะ
ทุกจังหวัดย่อมมีคนมาช่วยเหลือฉันเช่นพี่คนนี้
จะไปอะคูติกครับเป็น เก้าศูนย์แปดศูนย์
ฉันก็เลยชวนพี่เขานั่งกินเป็นเพื่อนเลย
ครับ
อ่าร้านเนี้ย แหละ
Slow bar
สเปคเลยรักเขามากใช่ เอาแหละ ได้เวลานอนพัก คืนแรกกำลังจะผ่านไป
อ๋อถึงแล้ว
วันนี้ถึงแล้ว
อ๋อได้กินแล้วเหรอ
ค่ะ หนูไม่เอาค่ะบริการ
เฮ้ยจริงเหรอ
บริการบริการ
บริการเหรอ
ค่ะ เอฟ ซี หนูเป็นเอฟ
โอ้ขอบขอบขอบคุณ
ซี หนูเป็นเอฟ ซี
ขอบคุณมากขอบคุณมากขับรถดีๆนะ ขอให้วันนี้ฝนไม่ตก
หนูดีใจที่ได้
และน้องก็ปิดหน้ามืดอย่างนี้กูจะตอบแทนน้องเขายังไงวะเนี่ย
ได้ครับขอบคุณครับครับผม
ซาลาเปามีไส้อะไรบ้างอะครับ มีไส้หวาวหมูแดงพุทราจีน
ร้านนี้ฉันแนะนำบักกุเตนะ ฉันชอบบักกุเตร้านนี้
โอ้ร้อนขนาดนี้
เข้าใจคำว่ารอไหมรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลิ้นกูไหม
ร้อนแล้ว อะอะไรเนี่ย
หาดใหญ่นี่มี culture ของชาวจีนนะโอ้ยอาหารจีนอร่อยมาก และฉันกำลังไปยันยงอะนะพวกแก
แต่นี่คือตลาดของมือสองที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ครับตลาดยันยงครับ
คำว่าใหญ่ที่สุดคือของมือสองเยอะที่สุดไม่ใช่แบบมีร้านอย่างอื่นด้วยอะนะและยันยงเขามี อี พี แยกของตัวเองนะเว้ย มันถึงเวลาที่ฉันจะต้องเอ่อเปลี่ยนรถบางหรือยังอะ
เดี๋ยวเราไป กันจ้ะ
ฉันอาจจะดื่มมากไปฉันเห็นไดโนเสาร์ขายโรตีสายไหมอยู่สี่แยก และที่ว้าวกว่าคือเขาไม่ใส่รองเท้า
อ่าน่าจะอันนี้
นี่เป็นร้านเช่ารถประจำฉันอยู่ติดกับสนามบินนะนะเพราะเดี๋ยวมีทีมงานมาเพิ่มมาถูกสุดคือประมาณ
ว้าว
แปดเก้าร้อย แต่แพงสุดก็เนี่ย อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อะไรอย่างเงี้ยประมาณ หกพันฉันเน้นประหยัดฉันใช้ยาริสเว้ย
ไม่ครับ ว้าว
แต่เดี๋ยวน้ำมันเต็มถังเลยเหรอ้
โอ น้ำมันพร้อม อืม
พ่อมีรถชีวิตเปลี่ยน
หาดใหญ่สนามบิน
นี่คือเสียงเด็กอ้วน แวะหาอะไรกินก่อน ถ้าใครดู อี พี สงขลาก็ไปดูในสงขลานะ มัสมั่นแพะ หลนปูเค็มเหรอ แพะเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่น้องแบ๊ะๆนะ
ค่ะ
อ๋อ ข้าวแกงใต้เนี่ยเสน่ห์ของมันคือการกินข้าวแกงนะครับ แล้วเราก็แอม แอมกับอ่าพวกผักแล้วก็น้ำพริกกะปินะฮะ ทำไมหนูทำนานนะ อ๋อ ละเอียดเนาะ โอเค
ป้าใส่หน้ามันเลยครับน้องปลาเลยครับ
โอ้โห หนังอย่างหนึบ แพะเนี่ย character แพะคือกลิ่นส่วนตัวเขาคือกลิ่นตุนะครับ
ประกันเลยอันนี้อร่อยเว้ยแต่ว่าเขาไม่ได้มีทุกวันนะเออดูดิโอ้ หาดใหญ่เนี่ยอยู่ในจังหวัดสงขลาดังนั้นสงขลามี อี พี เดียวนะแกไปหาดูเอา
ถึงโรงแรมเดี๋ยวเราจะไปเข้าโรงแรมก่อนผมเพิ่งกลับมาจาก สงขลานะครับก็ โรงแรมชื่อ The List แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันแต่เขาบอกว่าดีมากมีคนบอกอ่าไอ้เหี้ยขับเลย บอกเลี้ยวขวาเข้าไปเลยเหรอ ไม่รู้เงี้ย โอ้
แต่เดี๋ยวโรงแรมโอ้โหวันนี้หรูจัด
แมน
No, this this man resort and hotel.
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเชิญตามหนูมาได้เลยค่ะพอดีห้องพักอยู่ฝั่งนู้น
ฉันว่ามันหรูเกินไปนะเพื่อน ฉันว่าฉันไม่เคยเจอโรงแรมอะไรทางภาคใต้ที่มันสวยแล้วก็แบบ high class ขนาดนี้มาก่อนเลยเพื่อน
สวัสดีครับ ว้าวอันนี้อีกส่วนหนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
ฉันเช็คอินโอ้โหสักค่ำเชีย
อ้าวแล้วพี่เข้าไปหาหนูทำไมเมื่อกี้
มันมีสองฝั่งกัน
หนูจะขอเบอร์พี่เหรอ
ขออนุญาตค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวขอรบกวนขออธิบายนิดนึง
อ่า
จริงๆแล้วห้องนี้สามารถเข้าพักได้หกท่าน สามารถเลือกจานหลักได้สิบสองจานเลย
เอาแหละพวกแกพร้อมจะอึ้งเหมือนที่ฉันอึ้งหรือยัง บางทีมันก็มีพักแบบ local บางทีก็ขอหรูบ้างเถอะ
เฮ้ย อะไรนะ
อ่ากดปุ่มนะคะมันจะทำงาน automatic ห้า
ใช่ห้องนี้แม่งใหญ่อย่างกับบ้านหลังหนึ่งอ่ะมีทั้งออนเซ็นมีทั้งสระว่ายน้ำมีทั้งห้องนอนส่วนตัวและก็จากุชชี่มี อี พี เดียวด้วยนะ
ทีวีขนาดใหญ่เจ็ดสิบห้านิ้วเลยค่ะ
โรงแรมดูหนังมัน
ห้องนี้จะเป็นห้องนี้ห้องนอนแล้วก็ห้อง
ตอนเนี้ย feeling ฉันเหมือนฉันอยู่ในแบบกวนมึนโฮอ่ะเข้าใจปะอยู่ดีๆก็กลายมาหรูเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ต่อ reception กดหมายเลขสองได้เลยนะคะ
หมายเลขหนึ่งได้ไหม
หมายเลขหนึ่งจะติดต่อใครไม่ได้เลย
กู้วันลุงขึ้นน้องเขาขอลางานปวดหัว เอาแหละได้เวลาออกไปตะลุยหาดใหญ่ยามค่ำคืนแล้ว
ว่าจะกินอาหารมาเลแต่ว่าเขาบอกว่าเมนูออเดอร์อาหารมาเลอ่ะเขาจะ ต่อ เช้ากินนี่ก็ได้พรบาร์เนี่ยแหละ ง่ายๆ
หัวค่ำฉันชอบนั่งอิซากายะอะนา
วัยรุ่น หิวขนมจีน ส้มตำเอาแล้วพนักงานนั่งทำอะไรกันนะ อันนี้เกี๊ยวซ่าเหรอ ซ่ามากไหม แถวบ้านเราต้องแถมแล้วเออ ไปนู่นแล้ว <laughs> วิ่งไปแล้วอันนี้คือแถวแสงทองนะครับก็เป็นโรงเรียนแสงทองตรงนี้เดินเราเดินไป ก็มีโซนร้านเหล้าเยอะทาโก้วาซาบิที่ดีนะครับจะต้องไม่ทำทิ้งไว้ก่อนคือจะไม่ไม่ฟรีซแช่เย็นจนมันแข็งนะครับ ตอนนี้มันกำลังวิ่งวิ่งขึ้นปุ๊บ ตกเบียร์ เป็น มีเย็นนะครับ แล้วก็สายเบียร์นะครับ
หลังจากนั้นกูก็กินเบียร์ไปหกแก้วแล้วมึงดูสภาพ
สวัสดีครับทำอะไรพี่
ได้ได้รู้ไหมผมรู้เลย
อ๋อฉีดอะไรนะพี่
ฉีดยุงครับ
ฉีดยุง
พี่ผมขอขอถ่ายรูป
ฉีดยุงเวลานี้เนี่ยนะโอ
โอเคฉันลืมเอาคีย์การ์ดมาบอกกับเขาดีๆว่าขอคีย์การ์ด
เขากินเบียร์ได้ไหมครับ
เวลามีคนมาบอกว่าผมอยากเป็นพี่อ่ะดูสภาพมีใครอยากจะเป็นแบบนี้ไหมล่ะดูสภาพฉันสิโอ้ย ถ้าแกคิดว่าสองวันที่ผ่านมามันดุเดือดแล้วมีอีก
เดี๋ยวเราไป รับแขก วี ไอ พี นะครับไม่ใช่ วี ไอ พี ธรรมดา โคตร วี ไอ พี
เพราะระบบบริษัทฉันคือตากล้องอ่ะคือหัวหน้าใช่ฉันเป็นลูกน้องเข้าใจไหมระบบใหม่
ครับเอารถมาขายครับ ครับซื้อไหมครับ โตโยต้าใช่ไหม นี่เหรอป้ายทะเบียนหนึ่งสี่สี่ห้า
วันนี้ฉันต้องไปเกาะยอไงฉันเลยต้องเปลี่ยนรถให้มันเข้ากับเออ
เอาไปไหนไม่ได้ด้วย
ใช่
เอาอย่างนี้ผมว่าขนไปขายมาเลไม่ได้ ทำไมมีป้ายมาเลด้วย
ก็รถมันสองภาษาสอง
อ๋อเผื่อลูกลูกค้าเช่าลูกค้าสามารถเช่าไปข้ามไปได้ไหม
ใช่ใช่
เวลาแกไปหาดใหญ่เนี่ยนะใครที่มาจากกรุงเทพมาหนุนเนี่ยอุ้ยมาง่ายสะดวก
ดูดูไหมดูสักหน่อยไหมดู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  อ่า ได้ได้ได้ให้เพื่อน
คนประเภทไหนว่าเชิญชวนให้เขามาตรวจรถ
โอเคครับผม ถ่ายรูปเหรอ มามาสวัสดีครับสวัสดีครับมามามา
พวกแกไม่เข้าใจระบบสมัยใหม่หรอกใช่เราเป็นลูกพี่เราจ่ายเงินเดือนลูกน้องเราต้องรับใช้ลูกน้องไม่ให้ลูกน้องแบบต้องลำบากนั่งรถนี่ก็ต้อง วี ไอ พี นะ และไอ้พวกที่บ่นว่าอยากเป็นฉันอยากเป็นฉันแกยังอยากเป็นอยู่ไหมอ่ะอ่ะถ่ายรูปได้ครับได้ครับคุณพีเพอร์ทุกท่าน ฉันออเดอร์อาหารเช้าไว้ตอนเก้าโมงนะกลับมากินที่โรงแรมในระหว่างที่บรรยากาศมีช่างดูหรู luxury อยู่นั้น ใช่ตากล้องกูเองอ่ะอืม
ตอนนี้เดี๋ยวเราประมาณสักสิบเอ็ดโมงแล้วเช็คเอาท์ละแล้วก็ วันนี้เราจะไปที่ อ่าเกาะยอนะครับแล้วก็ว่าจะเคลื่อนไประโนดนะ ก็ตามดูได้ใน ใน อี พี ของเกาะยอนะครับ พอจะแยกกัน อันนี้อากี้หันมา อันนี้เป็นช่างตัดผมนะครับ ของหาดใหญ่เลย ก็คือเขามีบริการตัดผมให้ถึงที่เลยนะครับ สวัสดีครับ มาระบายเลยกินแป๊บนึงตรงไหนนี่
ผมแก้ว่าไอ้ช่างคนนี้มันแปลกๆไหมดูดิ ดูนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะกี้กี้กี้มึงว่าช่าง
พี่เขาเขาตัดยังไงวะ
เขาตัดได้ไง
เหี้ยเขาเขาเห็นใครวะ
อาลีเฮีย
โอเคขอบคุณครับ
อาเฮียหลีได้ไหมเอาเราเชี่ยหล่อจังวะ เฮ้ย พี่เพิ่งเห็นตัวเองนี่หล่อ ตัดปุ๊บหล่อปั๊บเลย
มันต้องเป็นคนแบบไหนวะเนี่ย เอ้าและเช็คเอาท์เดินทางไปเกาะยอกันเถิด
หนูไม่ได้มาส่งพี่หนูมาเก็บค่าเบียร์ อ๋อพี่ติดค่าเบียร์หนูไว้นะโอเคตั้งใจทำงานนะลูกครับที่คุณกำลังเห็นอยู่ในแก้วนี้คือเบียร์ที่มีชื่อว่าสมิลาครับเป็นเบียร์ประจำท้องถิ่นของจังหวัดสงขลานะครับ และคุณเห็นสีไหมฮะ ใช่ครับเป็นเบียร์ที่มองแต่ไกลๆร้อยเมตรก็รู้ว่ามันคือสมิลาเพราะว่า character ของเบียร์คือตาลตะโนดนะครับบอกแล้วครับว่าถ้าลงมาทางใต้ตาลตะโนดคือ number one แน่นเข้ม พี่ไม่ได้สั่งนะ ไม่พี่ไม่ได้สั่งเราจะคิดตังค์พี่ใช่ไหม ไม่คิดตังค์นะ ชัวร์นะ คนใส่แว่นไว้ใจไม่ค่อยได้ด้วย
ได้ไว้ใจได้ เคยมาหรือยัง
มาบ่อย
จะไม่ตรงกับ
น้องเขาบอกว่า <laughs> หนูก็ไม่ใช่พนักงานที่นี่ค่ะ ไปไหนลูก
โรงแรมเนี่ยเป็นแนวแบบ Japanese culture
อ๋อเอางี้เราเราสามารถแตะคีย์การ์ดเข้าได้เหรอ
อ๋อ
แล้วเราจะแอบเข้าห้องพี่ไหม ไม่ได้นะเราห้ามเข้าเลยนะ พี่มีความเป็นส่วนตัวสูงนะ เป็นธีม ญี่ปุ่นเหรอ
ญี่ปุ่น
พี่พี่ request ธีมอินเดียไปนะ
ไม่มีเตียง
อ๋อโทษโทษ
กูว่าโรงแรมทั่วประเทศเขาจะไม่ให้มึงพักเอานะ
ครับผม โอ้
จะเป็นอ่างน้ำญี่ปุ่นแบบนี้นะคะลูกค้าสามารถ
เฮ้ย
อ่าพลิกเปิดน้ำได้ค่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นฝักบัว
ครับ
ถ้าลูกค้าอาบน้ำรบกวนอ่า ดึงผ้าม่านตรงระเบียงลงนะคะ
ทำไมเราต้องดึง
จะค่อนข้างกระจกใสนิดนึงค่ะ
พี่อยากพี่ชอบโชว์
ได้เลย
อ่ะอ๋อกินเสือเหรอ
เสือนี่จะเป็นเสือ
อ๋อ แว่นแว่นเอาอะไร
แล้วก็จะมีชุดยูกาตะให้
เฮ้ยโอ้โห มาเป็นทีม มาเป็นขบวนการ
สำหรับผู้เข้าพักทุกท่านก็จะได้ชุดยูคาตะด้วยค่ะ
ชุดซูเนโอะ
ยูกาตะ
เออกระตัก
ก็ในห้องงดสูบบุหรี่นะคะ แล้วก็ไม่อนุญาตให้นำอาหารภายนอกเข้ามาทาน
แต่เราเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาเลี้ยงได้
ไม่ได้
เอาไม่ได้ด้วยนะ
ที่โฮชิโฮเทลเนี่ย มันอยู่ใกล้กับพวกลีการ์เด้นอะไรพวกเนี้ยคือเดินเล่นตรงเนี้ยได้แบบยาวๆเลยอะ่ะ แต่ฉันขอเติมพลังวิเศษฉันก่อน คืนนี้ต้องมี
คนถือกล้องชมอร่อยไหม
บรรยากาศเหมาะแก่การพาเด็กมา love love มากใช่ นี่คือโฮชิ และฉันก็เออเรียกเด็กมา love love เด็กฉันเองหาดใหญ่
พี่อาบน้ำแป๊บหนึ่งนะ อย่าแอบดูนะ รู้ไหม หันหลัง หันหลัง
ก็ฉันชอบ feel ญี่ปุ่นน่ะทำไมฉันผิดตรงไหน และนี่คือผับที่ใครมาหาดใหญ่ต้องมานะ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวพนักงานคนนี้ไปดึงไปดึงการ์ดทำไมเดี๋ยวก็มีเรื่องหรอก
โอ้โหสวย สวยกลางสะพานก็สวย สวย
ฉันเลยเลือกนั่งฝั่งหลังร้านก่อนนะนะ ชื่อร้านเต็มถัง
พี่ดูสีผมดูสีคนคนอื่น
ฉันก็ไม่คิดว่าจะไปถึงแก๊สโซลีนไง
มาถึงนี่ขออนุญาตฝากคอนเสิร์ตด้วยนะครับ เอาไหนฝากมาครับ
ช่วงนี้คนยังปกติอยู่พอแกดูนะ ยัง enjoy ปกติอยู่นะ แต่หลังจากนี้มันมันจะไม่ปกติแล้วแกเชื่อฉัน ฉันเห็นมากับตา แต่แต่เดี๋ยวที่นั่งเก็บทรงหล่อๆ สวยๆ เมื่อกี้ตอนดึกขึ้นโต๊ะเลยเหรอ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอันกูว่าไม่น่าผ่านง่ายๆอ่ะดูว่าทรงนี้โอ้โห ฉันก็พยายามโชว์อยู่กรุงเทพในพี่ฟังแจ๊สเลยนะน้อง อ่า แต่อยู่ที่น้องฟังแบบไหนเหรอ น้องก็บอกต้องถามผู้ชายโต๊ะนั้นนะหนูฟังกับเขา พี่ล่วงผมผมไม่ได้แซวเมียพี่ล่วงเลยครับนี่โอ้โหเต็มเลย
ครับน้าสมเกียรติคนขับรถครับ
ครับผม
เพลงนะนี่มันตรึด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 มากเลยครับน้าสมเกียรติ
ครับที่นี่คือรถแอนปาร์ตี้นะครับ
เขาบอกว่าที่นี่มีคอมเสีย เขาจะให้ฉันมาลง Windows ด้วยความที่ฉันเป็นช่างคอมเก่าไง ฉันก็เลยต้องเออมามาผมพอลงได้
E E R E
พวกแกเชื่อไหมว่าฉันเมาไปถึงดาวอังคารแล้ว
สารสารขอโทษครับ
สรุปฉันก็ไม่ได้เยี่ยวอ่ะเออนู่นเดินไปป่าตรงนู้นนู่นโอ้ย
เขาบอกว่าที่เนี้ย
พวกแก ฉันยังลุนไม่พักเลยเนี่ยตั้งแต่มาถึงเนี่ย และเขาบอกตรงเนี้ยแกจะเจอรักแท้ เจอคนดีๆที่แบบเป็นแม่ของลูกเลยอ่ะ
นี่เราตรงนี้มันมีอะไรอ่ะ แล้วทำไมทุกคนมาตรงนี้ แล้วทำไมฉันมาตรงนี้ อ๋อ ตรงนู้นมีเสียงไกลๆ เดี๋ยวเขาก็มาเองเหรอ สวัสดีครับ
มีความลับอย่างหนึ่งพวกแกห้ามบอกใครเลยนะ ว่าแต่ ฉันกลับจากหาดใหญ่เนี่ยฉันรู้สึกว่าเป็นจังหวัดที่ฉันรู้สึก อยากอยู่ต่อมากเลยนะ
เดี๋ยวเราก็เอารถนะครับไปคืนที่สนามบินแล้วเดี๋ยวเขามารับรถกลับไปนะครับ ครับ เดี๋ยวเราส่งรถตรงนี้นะครับ โอเคพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
ไปแล้ว แล้ว
ความลับก็คือกูพาสาวที่รางรถไฟกลับมาห้องแล้วกูจำไม่ได้ว่าใคร
หาดใหญ่ รุ่นลาว
คิดถึงพวกแกนะโว้ยหาดใหญ่